Hello student สวัสดีค่ะ student ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์ในวิชาคณิตศาสตร์ ถ้า student พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ แต่ก่อนเราจะไปเริ่มเนื้อหา Teacher ก็มี conversation มาฝาก student อีกเช่นเคยค่ะ student ตั้งใจฟังและฝึกออกเสียงตามนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
Talking about COVID nineteen. COVID nineteen is the short name for coronavirus disease two thousand nineteen. Corona means crown because it's round and has little antenna. In order to live, it needs to attach to people. It travels into the nose, the mouth, and eyes. It spreads easily and has affected people all over the world.
ต่อไปเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันนะคะ Vocabulary number one number number Student repeat after teacher. Number แปลว่าจำนวน Number two solve solve Student repeat after teacher. Solve แปลว่า หาคำตอบ Number three problem problem Student repeat after teacher. Problem แปลว่า โจทย์ปัญหาค่ะ และ Teacher ก็มีลับสมองมาให้ Student ได้ฝึกคิดฝึกทำกันด้วยนะคะ Student หยิบกระดาษหรือสมุดอะไรก็ได้มาฝึกทำไปพร้อมๆกับ Teacher เลยค่ะ Number one fifteen minus eight equal box สิบห้าลบแปดเท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากๆค่ะ สิบห้าลบแปดเท่ากับเจ็ด fifteen minus eight equal seven. Number two nineteen minus seven equal box สิบเก้าลบเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่คะ student ใช่แล้วค่ะ สิบเก้าลบเจ็ดเท่ากับสิบสอง nineteen minus seven equal twelve. Number three eleven plus six equal box สิบเอ็ดบวกหกเท่ากับเท่าไหร่คะ student เก่งมากค่ะ สิบเอ็ดบวกหกเท่ากับสิบเจ็ด eleven plus six equal seventeen. สำหรับเนื้อหาในวันนี้คือเรื่อง การบวกจำนวนสามจำนวน เราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ Student สังเกตเห็นเด็กทั้งสามคนนี้แล้วใช่ไหมคะ เขากำลังเล่นโยนลูกปิงปองลงตะกร้ากันอยู่ค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าแต่ละคนโยนลงไปกี่ลูกกันบ้าง คนที่หนึ่งโยนลงห้าลูก คนที่สองโยนลงสิบเอ็ดลูก คนที่สามโยนลงสี่ลูก เขาอยากรู้ว่าทั้งสามคนโยนลูกปิงปองลงตะกร้าได้ทั้งหมดกี่ลูก อยากรู้ว่าลงตะกร้าทั้งหมดกี่ลูก เราจะต้องนำจำนวนทั้งสามจำนวนนี้มาทำอะไรกันคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะต้องนำจำนวนทั้งสามจำนวนนี้มาบวกกันนั่นเองค่ะ สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า ห้า บวก สิบเอ็ด บวก สี่ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม five plus eleven plus four equal box เรามาดูวิธีหาคำตอบกันเลยค่ะ แบบที่หนึ่ง Teacher นำห้ามาบวกกับสิบเอ็ดก่อนค่ะ ห้า บวกกับ สิบเอ็ด ได้เท่าไหร่คะ Student เก่งมากค่ะ ห้า บวก สิบเอ็ด ได้ สิบหก หลังจากนั้น Teacher ก็เอาจำนวนที่เหลือมาบวกต่อ จำนวนที่เหลือคือ สี่ สิบหก บวก สี่ เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ สิบหก บวก สี่ เท่ากับ ยี่สิบ เรามาดูแบบที่สองนะคะ แบบที่สอง Teacher นำ สิบเอ็ด มาบวกกับ สี่ ก่อนค่ะ สิบเอ็ด บวกกับ สี่ ได้เท่าไหร่คะ Student เก่งมากค่ะ สิบเอ็ด บวก สี่ ได้ สิบห้า หลังจากนั้นก็เอามาบวกกับจำนวนที่เหลือคือ ห้า สิบห้า บวก ห้า ได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ สิบห้า บวก ห้า ได้ ยี่สิบ และแบบที่สาม Teacher ก็นำห้ามาบวกกับ สี่ ก่อนค่ะ ห้า บวก สี่ ได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ห้า บวก สี่ ได้ เก้า มาบวกกับจำนวนที่เหลือคือ สิบเอ็ด เก้า บวก สิบเอ็ด ได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ เก้า บวก สิบเอ็ด ได้ ยี่สิบ Student สังเกตเห็นไหมคะว่า ทั้งสามแบบได้คำตอบออกมาเท่ากันเลยค่ะ ดังนั้นจะสรุปได้ว่าการบวกจำนวนสามจำนวน จะบวกคู่ใดก่อนก็ได้ แล้วจึงนำจำนวนที่เหลือมาบวก ผลบวกก็จะเท่ากันนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ six plus three plus four equals box หก บวก สาม บวก สี่ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เมื่อสักครู่เราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะว่า การหาผลบวกของจำนวนสามจำนวน จะบวกคู่ใดก่อนก็ได้ แล้วค่อยนำจำนวนที่เหลือมาบวก ก็จะได้ผลลัพธ์นั่นเองค่ะ เราไปดูแบบแรกกันเลยค่ะ แบบที่หนึ่ง teacher นำหกมาบวกกับสามก่อน หกบวกสามได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ หกบวกสามได้เก้า นำจำนวนที่เหลือคือสี่มาบวกต่อ เก้าบวกสี่ได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ เก้าบวกสี่ได้สิบสาม แบบที่สอง teacher นำสามมาบวกกับสี่ก่อนค่ะ สามบวกสี่ได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ สามบวกสี่ได้เจ็ด นำจำนวนที่เหลือคือหกมาบวกต่อ เจ็ดบวกหกได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ เจ็ดบวกหกได้สิบสาม เรามาดูแบบที่สามกันเลยค่ะ แบบที่สาม teacher นำหกมาบวกกับสี่ก่อนค่ะ หกบวกสี่ได้เท่าไหร่คะ student เก่งมากค่ะ หกบวกสี่ได้สิบ นำจำนวนที่เหลือคือสามมาบวกต่อ สิบบวกสามได้เท่าไหร่คะ ใช่แล้ว สิบบวกสามได้สิบสามนั่นเองค่ะ student สังเกตไหมคะว่าทั้งสามแบบได้คำตอบเท่ากัน แต่แบบที่สาม teacher ใช้ความรู้ที่เราได้เรียนกันไปในครั้งก่อน คือทำให้ครบสิบก่อน แล้วค่อยมาบวกจำนวนที่เหลือ จะทำให้หาคำตอบได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างถัดมากันเลยค่ะ คำสั่งเขาสั่งว่า หาผลบวก ข้อที่หนึ่ง สามบวกห้าบวกเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่คะ student student ลองใช้เทคนิคการทำให้ครบสิบมาใช้ดูนะคะ นำจำนวนใดมาบวกกันคะจึงจะครบสิบ เก่งมากค่ะ นำสามมาบวกกับเจ็ดจะได้สิบ นำจำนวนที่เหลือมาบวกคือห้า สิบบวกห้าได้สิบห้านั่นเองค่ะ ข้อที่สอง ห้าบวกสองบวกแปดเท่ากับเท่าไหร่คะ ใช้เทคนิคเดิมเลยค่ะ ทำให้ครบสิบก่อน จำนวนใดบวกกันแล้วได้สิบคะ เก่งมากค่ะ สองบวกแปดได้สิบ บวกกับจำนวนที่เหลือคือห้า สิบบวกห้าก็จะได้สิบห้านั่นเองค่ะ ง่ายใช่ไหมล่ะคะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็ได้เรียนเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูสิ่งที่ได้เรียนรู้กันดีกว่าค่ะ student หยิบหนังสือคณิตศาสตร์เล่มที่หนึ่งแล้วเปิดหน้าที่สองร้อย ยี่สิบ เลยค่ะ Open your book on page two hundred twenty เรามาอ่านสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ การบวกจำนวนสามจำนวน จะบวกสองจำนวนใดก่อนก็ได้ แล้วบวกจำนวนที่เหลือ ผลบวกเท่ากัน ถ้ามีสองจำนวนใดที่บวกครบสิบ ให้บวกสองจำนวนนั้นก่อน แล้วบวกจำนวนที่เหลือ Student พบ keyword จากประโยคที่อ่านไปนี้ไหมคะ อ่า มี keyword อยู่ในประโยคนี้นะคะ Student สามารถ highlight keyword ตาม teacher ได้เลยนะคะ หรือถ้าใครไม่มีปากกาไฮไลท์ สามารถใช้ดินสอหรือดินสอสี ขีดเส้นใต้ตาม teacher ได้เลยค่ะ และ keyword ก็คือ การบวกจำนวนสามจำนวน จะบวกสองจำนวนใดก่อนก็ได้ แล้วบวกจำนวนที่เหลือ ถ้ามีสองจำนวนใดที่บวกครบสิบ ให้บวกสองจำนวนนั้นก่อน Student สังเกตเห็นไหมคะ teacher ใช้ปากกาสีเหลืองในการไฮไลท์ Student สามารถเปลี่ยนสีปากกาหรือดินสอสีของ Student ได้นะคะ และเช่นเคยค่ะ teacher ก็มีแบบฝึกหัดมาให้ Student ได้ฝึกทำกันนะคะ แบบฝึกหัดจะอยู่ในหนังสือคณิตศาสตร์เล่มที่หนึ่ง เล่มเดิมเลยค่ะ แบบฝึกหัดจะทำในหน้าที่ สองร้อยสิบเก้า และ สองร้อยยี่สิบ ค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดหน้าที่ สองร้อยสิบเก้า กันก่อนเลยค่ะ แบบฝึกหัดข้อที่หนึ่ง หนึ่งบวกหกบวกเก้า ลำดับแรกเลยค่ะ เราก็มาดูก่อนนะคะว่ามีสองจำนวนใดบวกกันแล้วครบสิบไหมคะ เก่งมากค่ะ หนึ่งบวกเก้า ได้สิบ แล้วก็นำมาบวกกับจำนวนที่เหลือคือหก สิบบวกหก ได้เท่าไหร่คะ Student ใช่แล้วค่ะ สิบบวกหก ได้สิบหก ง่ายใช่ไหมล่ะคะ แบบฝึกหัดข้อที่สอง สามบวกเก้าบวกเจ็ด สองจำนวนใดบวกกันเราได้สิบคะ เก่งมากค่ะ สามบวกเจ็ด ได้สิบ บวกกับจำนวนที่เหลือคือเก้า สิบบวกเก้า ได้เท่าไหร่คะ เก่งมากๆเลยค่ะ สิบบวกเก้า ได้สิบเก้า แบบฝึกหัดข้อที่สาม สิบสามบวกสองบวกห้า มีสองจำนวนใดบวกกันแล้วครบสิบไหมคะ ไม่มีใช่ไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้น Student สามารถบวกจำนวนใดก่อนก็ได้นะคะ แต่ teacher เลือกบวกสองกับห้าก่อนค่ะ เพราะว่าเป็นเลขหลักเดียว สองบวกห้าได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ สองบวกห้าได้เจ็ด บวกกับจำนวนที่เหลือคือสิบสาม เจ็ดบวกสิบสามได้เท่าไหร่คะ นำสิบสามไว้ในใจแล้วนับต่อไปอีกเจ็ด ได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ได้ยี่สิบ เพราะฉะนั้นข้อที่สามตอบยี่สิบค่ะ ข้อที่สี่ เจ็ดบวกเจ็ดบวกหก มีสองจำนวนใดบวกกันแล้วครบสิบไหมคะ ไม่มีใช่ไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้น student สามารถบวกจำนวนใดก่อนก็ได้นะคะ teacher เลือกบวกเจ็ดกับเจ็ดก่อนค่ะ เจ็ดบวกเจ็ดได้เท่าไหร่คะ เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ สิบสี่บวกกับหกได้เท่าไหร่คะ student อ่า เอาสิบสี่ไว้ในใจแล้วนับต่อไปอีกหกนะคะ ได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ได้ยี่สิบ ข้อที่สี่ตอบยี่สิบค่ะ ต่อไปแบบฝึกหัดหน้าที่สองร้อยยี่สิบค่ะ ข้อที่หนึ่ง หกบวกเจ็ดบวกสาม มีสองจำนวนใดบวกกันแล้วได้ครบสิบไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เจ็ดบวกสามได้สิบ บวกกับอีกหก เป็นเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ สิบบวกหก ได้สิบหกนั่นเอง ข้อที่สอง หกบวกหกบวกห้า มีสองจำนวนใดได้ครบสิบไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น student สามารถบวกจำนวนใดก่อนก็ได้นะคะ Teacher เลือกบวกหกกับหกก่อนค่ะ หกบวกหกได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ หกบวกหกได้สิบสอง บวกกับจำนวนที่เหลือคือห้า สิบสองบวกห้าได้เท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ สิบสองบวกห้าได้สิบเจ็ดนั่นเอง แบบฝึกหัดข้อที่สาม เก้าบวกเจ็ดบวกหนึ่ง มีสองจำนวนใดบวกกันแล้วครบสิบไหมคะ เก่งมากค่ะ เก้าบวกหนึ่งได้สิบ สิบบวกกับเจ็ดได้เท่าไหร่คะ student เก่งมากค่ะ ได้สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสิบเจ็ดค่ะ แบบฝึกหัดข้อที่สี่ ห้าบวกหกบวกเจ็ด มีสองจำนวนใดบวกกันแล้วครบสิบไหมคะ ไม่มีใช่ไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้น student สามารถบวกจำนวนใดก่อนก็ได้นะคะ Teacher เลือก ห้าบวกหก ค่ะ ห้าบวกหก ได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ห้าบวกหก ได้สิบเอ็ด บวกกับจำนวนที่เหลือคือเจ็ด สิบเอ็ด บวกเจ็ด ได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ สิบเอ็ด บวก เจ็ด ได้ สิบแปด นั่นเองค่ะ และข้อที่ห้า สิบเอ็ด บวก สี่ บวก สี่ มีสองจำนวนใดบวกกันแล้วครบ สิบ ไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น student สามารถบวกจำนวนใดก่อนก็ได้ค่ะ Teacher เลือกบวก สี่ กับ สี่ ก่อนค่ะ สี่ บวก สี่ ได้ แปด แล้วบวกกับจำนวนที่เหลือคือ สิบเอ็ด แปด บวก สิบเอ็ด ได้เท่าไหร่คะ student เก่งมากค่ะ แปด บวก สิบเอ็ด ได้ สิบเก้า เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ สิบเก้า ค่ะ เป็นไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ สำหรับการเรียนออนไลน์ในวันนี้ก็ได้เรียนเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เนื้อหาในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ Teacher เชื่อว่า student ทำได้แน่นอนค่ะ แต่ถ้าหากใครยังไม่เข้าใจสามารถย้อนกลับไปฟังได้นะคะ และในสถานการณ์ตอนนี้มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า Student อยู่บ้านอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ หมั่นล้างมือบ่อยๆ และสวมใส่แมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้านนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ See you next time. บ๊ายบาย.